ออบกอด
มาม่าเห็นส้มตำกุ้งสดอะลูก
มันคือกับดัก
มาครับเข้ามาเข้ามา
ไปไปไป
โอ้โอ้เบียดกันเข้าเบียดกันเข้า
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
โอ้โห
เราเบียดกันเข้านะ
ต่อแถวต่อแถวเข้ามาทำไมเต็มแล้วต่อแถวอุ้ยดูเป็นระเบียบ
ตอนนี้ ร้อยสิบห้าสิบห้า
เป็น
ดูเป็นระเบียบ
วินะ
ระเบียบ ต่อแถวเข้าลิฟต์ ต่อแถวขึ้นลิฟต์
นะครับ
เต็มแล้วค่ะคุณพี่คุณพี่จะมาเปิดมงเปิดไมค์อะไรคะเต็มแล้วค่ะ
ไม่ได้นะครับ
ผู้โดยสารตอนนี้กำลังเดินทางเพราะฉะนั้นคนเต็มแล้วกรุณารอที่แถวถัดไปนะคะ
พี่ครับที่นี่มันมืดจังเลยอ่ะทำไมผมโอ้โหอยู่กับใครบ้างเนี่ย
อุ้ย มีเลยนะคะ
เราซ้อนกันเหรอ
โอ้ มามา
นี่มีมืด
ไปเราไปนั่งตรงไหนด
เออีผมผมผมขอนั่งผมขอนั่งตรงนี้ครับผมขอนั่งข้างๆฮะตรงนี้แล้วกัน
ตรงไหนลูกอยู่ไหนลูกอยู่ไหนเนี่ย เชื่อก่อนหน้าข้างหน้านี่น่ากลัวมาก
ครับครับ
เอ้ย
นั่งครับนั่งนั่งนั่ง
ลูกนั่งนี้นั่งนี้นั่งนี้ลูก
นั่งไม่ได้
อ่านี่แหละครับนี่แหละ
เอ้ายังไม่ทันได้นั่งเลย
แบบได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ไปครับ
พี่ครับ
ยังไม่ได้นั่งเลย
เอ้ามานั่งไม่ลูกลูกสาวฉันอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยนั่ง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 ต้องนั่งคุณ
อุ้ยต้อง
ไม่
ต้องนั่ง
นั่งเหรอ
ได้นั่งเลยไม่มีที่นั่งอ่ะ
มันต้องมันต้องนั่งที่เดียวกันหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยมีคนเดินมาโอ้โห
นั่งนั่งไงอะ เอ๊ะเอ๊ะอะ เฮ้ย Slender Man
มีหมด
Slender Man ตัวยังสูงอ่ะ
อีบ้า
ฮัลโหล
ลูกลูก
ผมไปด้วยได้ไหม
อยู่ไหนอะ
กลัวอะไรน่ะ
อ่ะ
ตัวยัง
เอ้ย
Slender Man
สูงอ่ะ
ป๊า
แล้วสรุปเราต้องนั่งตรงไหนเนี่ย
ป๊าป๊าเอาตูไถอ่ะ
นั่งกับผมมามานั่ง
อ้าว
เอาเอาเอา
อ๋อ Cutscene Cutscene
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เราก็นั่งอยู่นะแต่แค่เราถลายตูดได้
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเลย
ไหลตูด
ความสามารถพิเศษ
ความสามารถพิเศษนะครับในการถลายตูดได้สุดยอดมากเออมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้
คอนโทรล
อยู่ที่ประ ประกาศ
ไง
คือ
<coughs>
คือคือแกบอกทอมแต่ไม่บอกคนเล่นมือถือเนี่ยนะ
ฉันต้องใส่โค้ดที่ประตูนั่น
<laughs>
ครับต้องต้องใส่โค้ดที่ประตูเนี่ยครับ
<laughs>
ต้องต้องเลือกประตูเหรอ?
แล้วก็
อ๋อ
ฉันต้องใส่ว่าบ้านไหนที่มันมีโค้ดอยู่โอเค
ต้องหา
เราต้องไปดูเราต้องไปดูว่าที่ไหนมันมีโค้ดอยู่
อ่าโอเค ถือ ไฟก่อน แล้วโคมไฟ
แล้วแล้วแล้ว แล้วโคมไฟผมต้องดูยังไงวะ แล้วก็
โอ้โหทำไมโมเดลใครให้สว่างจ้าเหลือเกิน
คลิก
ป๊าป๊า ป๊าป๊าเป็นหลอดป๊าป๊าเป็นโคมไฟเดินได้
<laughs> ไปครับ
ให้เปิดล็อก
กับป๊าป๊า
เอ่อ
ล็อกล็อก
เราเราจะมานะครับเราไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
โอเค
โอ้โห ป๊าป๊าเรืองแสงอะ
ไปครับผม
เรามือเพราะผมไม่ต้องห่วงเพราะปกป้องเราเลย
โอ้ยผมว่ากินก่อนเลยฮะครับมาห้องนี้มาห้องนี้คุณ
กินอะไร ดูดูหิวนะเราอ่ะ
เฮ้ยมีนกด้วยน่ารักจังกินได้ไหม
เอ๊ะ ทำไมประตูเปิดไม่ได้มันล็อกเหรอ
ฉันอยู่ที่ไหน
มันล็อกอะ
ไม่ครับมันจะมีบางห้องที่มันเปิดได้อะ
เว้ย เฮ้ย
ไม่ต้องห่วงพระเราเดอะแบกเรามีพระเราไม่ต้องกลัว
พระต้องแบกครับ
เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเราแล้ว
พาพุทธ
เฮ้ยมันมาแล้ววิ่ง
พาพุท ธ วิ่งเลย
มันมาแล้วโอ้ยโอ้ย
ใครประมาณแล้วครับพี่บายบาย
ทำไม
โอ้แตกเออผมแตกแล้ว
อ่ะ เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ป๊าป๊ามันเปิดไม่ได้
เฮ้ย
เอ้
ไป
นี่
ย
ก็ตอบ
นี่นี่ตรงนี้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 
เจอแล้วเจอแล้ว
เอ้ยเข้าบ้านนะเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านรอเข้าบ้านรอ
เข้าบ้านไหนเข้าบ้านไหน
นั่นไงมีพระแล้วเนี่ยพระมาบิณฑบาต
บ้านไหน แล้วประตูไหน
เฮ้ยบิณฑบาตตอนนี้เหรอตอนดึกเนี่ยนะ
อย่างนี้นะ
ทุกคนอ๋อฉันเห็นสัญลักษณ์บ้านแล้วฉันเห็นสัญลักษณ์บ้านเปิดได้แล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลยแฮะแล้วออกยังไง
ดูโค้ดตรงไหนวะ
บ้านมี
ต้องใจสองรอบปะเนี่ยโค้ด
นี่เปล่า
ดูคนตรงไหน
โค้ดเจ็ดเจ็ดสองหกไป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 
ดูคนตรงไหน
อันนี้ล็อก
ตกใจหมดแล้วคือ
อ๋อ
มันมีแค่บางบ้านหรือเปล่านะที่มีโค้ด
ผมได้โค้ดมาแล้วไปใส่ไปใส่
ไม่น่า อ่ะได้มาแล้ว
เลขเลขเจ็ดเจ็ดสองหกครับ
โอ้โห เข้าบ้านด้วยเหรอ
ไม่ออกแหละเขาแหละ เขากลับเลย
เสียงข้างหูเลยอ่ะ
ไปข้างนอกเป็นยังไงบ้างอุตส่าห์พระออกบิณฑบาตไปข้างนอกแล้ว
อ่า
พระ
คุณพร้อมวิ่งไหม
ช่วยอะไรได้บ้าง พระ
ไป
พระ
มันเดินอยู่ข้างหน้าเลยอะค่ะ
เห็ดเห็ดอะไรนะคุณนัทสึ
ว้ายมาทำไมเปิดแล้วเฮ้ย
เจ็ดสองหก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เจ็ดสองฉันดูให้อยู่
เข้ามาทำไมครับ
คุณนัทสึโดนแล้ว <laughs> เรียบร้อย
ไปครับไปแล้วไปไปเลยไปเลยผมเปิด
แล้วทำอะไรนะคุณ
ไหน
ประตูแล้วไป
ไหนประตูเปิดแล้วเหรอแล้วฉันไปยังไงอะ
ไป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 ข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยทำไมขึ้นสีแดง
เฮ้ยมันตามมาทำไมเอามาทำไม
ผมไม่ได้เอามันมามันตามผมมา
เดินตามเส้นทางแล้วก็เส้นตรงไปเลยอ้าว
ตรงไหนตรงไหนนะ
โอ้อ่าโดน
มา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 
อ่าฮะ
วาร์ปเฉย
ตกใจ ก็ตกใจ
ทุกคนครับ
กูกรี๊ดดังลั่นมาก
โอ้ย
ได้ได้เวลาในการซิ่งแล้วนะครับ
น่ากลัวว่ะ โอ
โอ้ยโอ้ย้ วิ่งเหรอวิ่งเหรอ
ซิ่ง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 เอ้ยอย่าบังอย่าบัง
วิ่ง
อย่าบังฉัน
ทางไหนทางนี้ทางนี้
อย่าบัง บังกันทำไมบังกันทำไม
ทางนี้ทางนี้ ซ้ายซ้าย
ผมเป็นคนสุดท้ายเลยไม่นะ
ไป
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เออ
ซ้ายซ้ายนะซ้าย
ไอ้ยอย่าจะชนอย่าจะชนบังทำไม
อุ๊ย
ขวา
อะ
เอ้ยเอ้ยอย่าบังอย่าบัง
ขวาเกาหลีด้วยซ้าย ขวา
เอ้ยบัง
ขวา
ทุกคนฝากที่เหลือด้วย
ซ้ายโอ้ไม่นะ ไม่
เออผมกำลังไป
ไปครับเดินไปครับ
มันขึ้นว่าผมนั่งอยู่บนรถไฟเอ้ยอยู่บนเครื่องบินน่ะ
ซิ่งซิ่งซิ่งไป
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อย่าเพิ่งสคริปต์นะครับ
ติด ติด
วิ่งอยู่คนเดียวเหรอวิ่งอยู่คนเดียวเหรอ
ผมก็วิ่งอยู่เนี่ยผมก็วิ่งอยู่ข้างหลังกูเนี่ย
นำอ่ะคุณวิ่งนำอ่ะตอนเนี้ย
อีกสามสิบนาทีถึงจุดหมายปลายทาง
มีอยู่นี่คือรถไฟกาลเวลาใช่นะผมอยู่ในรถไฟแห่งกาล
เหรออ้อ
รถไฟกาลเวลารอก่อนรอก่อนอย่า
เวลา
เนียนมาก
พึ่งอย่าพึ่งรอในรถไฟก่อนอย่าพึ่งกลับนะ
โอเค
ทางตัน
กินข้าวแล้ว
เดี๋ยว ดังนั้นทุกอย่างคือความฝันผู้ชายคนนั้นคือใครทุกอย่างรู้สึกเหมือนจริงๆเล็กน้อย
เดินแล้ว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 
เครื่องบินมาถึงในสามสิบนาทีกรุณาสวมใส่อะไร
ผมกำลังวิ่งอยู่ผมกำลังวิ่งอยู่
อันซื้อเหลือเราแค่สองคนแล้ว
ผมจะไปให้ถึง ผมจะไปให้ถึง
เมื่อกี้ฉันฉันฉันโดนอะไรวะเมื่อกี้มันไม่เห็นมัน
ทำไมมันหยุด หยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยโดดลงไปโดดลงไปเอ้ยผ่านแล้วไฮ
เดี๋ยวนะแล้วที่ทางเมื่อกี้มันปิดหมดเลยนะฉันไปยังไงอ่ะ
นี่ไงกลับมาแล้วทุกคนเห็นไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้มัน่
เย
มันปิดทุกทางเลยอ่ะมันไปยังไงเหรอ
ไปครับ
เดินอ้อมพี่
ไม่มัน
อ้าวเหรอ
มันอ้อมอ้อมหินนะอ้อมหินไฮไฮสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเหี้ย หินก้อนใหญ่เบลอ
อ้าวก็ต้องวิ่งอีกเหรอเนี่ย
โอ้ยผีที ผีทีโพส
ล่อล่อมาทำไมเอ้ยผีทีโพส
โคตรเทป
ว้าย
เอาไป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 
ไอหินนี่มันมองหน้าด้วยอ่ะ
มันตั้งย่อยัง
ล่อมันล่อมันฮะล่อมันฮะวิ่งยังไงเนี่ยวิ่งไม่ได้เหรออ๋ออ๋อกดย่อกดย่อ
พวกเราพวกเราจะตายเกิดตายเกิดรัว
ผีตาบอดเหรอ
เอ้ยมันไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วย่อย่อย่ออ๋อนี่ไงมีตรงแอบอยู่แล้ว
หาห้องหาห้องห้องมันให้ย่อเข้าไปอ๋อหลบได้หลบได้มันจะเดินเรื่อยๆมันจะเดินเรื่อยๆ
หลบได้หลบได้ เมื่อกี้เห็นห้องห้องนั้นมันมีกระดาษมันกระดาษอะไรอ่ะ
หลบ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 
ดูดิ
โอเคมันไปแล้วก็วิ่งไปเลย
เอ๊ะมีคนตายมาม่าตาย โอ้ใจมันเต้นใจมันตึกตักเหลือเกิน
ใจมันมันเต้น
ไป
รอให้เขาไปนะรอให้เขาไปั
มันจังหวะร ก
อะอะอะไรอะ
แล้วเธออะอะ
เอาใครตายใครตายต่อหน้าผมเมื่อกี้ ใครเมื่อกี้ตายต่อหน้าผม
ผมเอง ผมแตก
แล้วโคมไฟคืออันนี้ตลอดเลยนะโคมไฟนี่หลุดมือ
ไอ้ยะ
ไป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 
ตลอด ไปไหนเอ้ยมันอยู่ข้างหน้าฉัน
กดเดินไม่ได้
โอ้ยเดิน กลับไปแล้วกลับไป
เกือบ
กลับมากลับมาหาฉันมันกลับมาทางทางเกิดเยี่ยเฝ้ากูเหรอ
มันกลับไปใช่ไหมรอรอมันไว้รอมันไว้รอมันไว้
ไอ้ผีเวร
รอรอมันรอมันรอมัน
รอดแล้วน่ะ
เกือบเกือบเกือบ
มาดิมาดิ
มันไม่มาใช่ไหมโอเคเยี่ยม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 
มาดิ รออยู่รออยู่ อยู่ตรงเกิดอยู่ตรงเกิดเอ้ยมันไปมันกลับไป
ไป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 
อุ้ยมี
ฮะ
ไปแล้วถึงแล้วถึงแล้วสวัสดีครับคนที่เข้ามาดูเนี่ย
ผ่านมีผ่าน
เราเล่น
สวัสดีครับ
เล่นแมปผี
เอ้ยเอาว่ะใครเสียงใกล้ไมค์วะเมื่อกี้
ไฮ
<laughs>
มีอยู่คนเดียว
ไปครับไปต่อไปต่อ โอ้โห map map ตัวนี้มันกว้างมากเลยเราต้องไปหาอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เสียงอะไรอ่ะเหมือนเหล็กเหมือนเหมือนเหล็กแบบ
เฮ้ยอะไรอะตรงนี้มันคืออะไรมันคืออะหยังอะว้าวว้าว
เหมือน เนี้ยเปิดไอเนี้ยวาล์วน้ำป่ะ
เราต้องเปิดวาล์ว
คือ
เปิดว้าวเหรอ
น้ำหกอันครับ
เนี่ยมันนี่
เราต้องเปิดว้าวเหรอ
ต้องเปิดวาล์วน้ำหกอันน่ะ
เนี่ย
โอเคไปครับไปเปิดไปเปิดไปเปิด
หกอ๋อคุณคุ้นเนาะเปิดวาล์วน้ำหกอันนี้คุณคุ้นเนาะ
ทำไมยังไม่กลับบ้านจ้านักเรียนเปิดว้าวหกอัน
อ๋อนี่วาล์วน้ำคืออยู่ในนี้เหรอ
เอ๊ะ
วาล์วอยู่นี้ไหม
เปิดว้าว
ไม่ใช่
ที่นี่มันที่ไหนอ่ะ
เปิดว้าว นี่ไงนี่ไง
บ้านอะไรอ่ะ
เอาแล้วปีน
อืมอันนี้
ไม่รู้
ขึ้นยังไง
คืออะไรอ่ะ
ผมเจออะไรด้วยอ่ะ
ปีนขึ้นจังได
ฉันเจอบ้าน
ปีนขึ้นยังไง
ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดอ่ะ
นี่ไงโอ้สวัสดีฮะมันด้านล่างไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงเปิดเลยเปิดเลย
อ๋อมันเข้าได้
วาล์วน้ำตรงนี้เปิดไง
เอาไปไหน
โอเคเปิดสีแล้วเปิดสีแล้วต้องต้องปีนขึ้นนะ
ปีนขึ้นต้องปีนขึ้น
เอ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไร
ขึ้นไงวะ
เสียงเหมือนงูเลยเสียงลิทารินอะไร
ตรงนี้ขึ้นไม่ได้
ละเปิดละ
อย่างเงี้ย
อ๋อเปิดน้ำเหรอให้น้ำน้ำไหลน้ำไหล
อันหนึ่ง บ๊ายบาย
เหลือ
เอ๊ะ
ไปดูไปดูไปดู
สุดท้ายแล้ว
อยู่ไหนครับ
อะไรแล้ว
ซอกซอกซอก
อันสุดท้ายอยู่ไหน อันสุดท้ายอยู่ไหน
ไหนวะเฮ้ยผมเห็นน้
มีอันนึงตรงนี้ที่มันยังไม่เปิดไง
เปิดแล้วผมเปิดแล้วตรงนั้นน่ะ
ไม่ไม่ตรงนี้ตรงนี้อ่ะมันมีท่อตรงนี้อันนึงไม่ใช่เหรอ
ำอาบน้ำอาบน้ำ
เอ๊ะมันเข้าไปได้เหรอ
ไม่ได้
ตกปกอะหลายวันไม่อาบ้น้ำเนี่ย
โอ มัน
เอาไม่ได้
เราอะ
จะมีอยู่มันจะมีอยู่ห้อง
เอ้ยมืดทำไมมืดขนาดเนี้ย
ไม่เห็นก็กลับ
เปิดไปแล้วห้องนี้
ไม่ไม่ลูกเปิดแล้วเปิดแล้วแต่มันมันจู่ๆมันก็มืดหมดเลย
เอาแล้วแล้วกลับยังไงอะเอานี่ไง
กลับก็ยังไง
ไป
อืมลูก
มีอะไรด้วยเอามะเขือม่วงเหรอ
เจอยังไหมเจอไหมครับ
แม่
ไม่เจอเลย
เจอไหมลูก
เขาบอกว่าเปิดวาล์วให้ครบทั้งหมดหกอัน
เดินเข้าไปดูเดินเข้าไป
เมื่อกี้เปิดไปแล้วห้าหรอ
ใช่ครับเหลืออีกหนึ่ง
ใช่ครับเปิดไปแล้วห้าครับ เหลืออันหนึ่ง
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
แล้วก็เข้าไปตรงกลางเพื่อที่จะ
เอ้ย
ว้าว
หึทำไม
หกแล้วหกแล้วเหรอเอ้ย
จอมืดมืดวะ
นี่มันที่ไหนอ่ะ
อ๋อ วิ่งจนหน้ามืด อ๋อรู้แล้ว
ตัวอะไรแหวะเมื่อกี
อ่า
้ ตัวอะไรแหวะ
ผมต้องไปไหน ผมติดอยู่ข้างล่างออกไปนะหาทางออกมาหนึ่ง
ติดข้างล่างเหรอ
จิบหายตัวอะไรอ่ะ
เมื่อ
ที่
ตัวอะไรอ่ะ
กี้มัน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 โผล่
เดินด้วยอ่ะ
อ๋อนี่ไงมันชี้อยู่
มาข้างหน้าผมเลยอะเมื่อกี้
นี่ไงคุณนกแก้วคุณนกแก้วที่คุณขึ้นเมื่อกี้อะมันไอ้นี่มันชี้อยู่อ่ะ
ไปครับไป
เอางั้นก็ไปกลับงั้นก็กลับสิ
นี่ไงเข้าบ้านเนี้ยเข้าดิ
ไปมันให้เข้าก็ไปเลยเข้าเลย
ไอ้เนี้ยมัน เรียก เข้าแล้ว
ไปข้างล่าง
โง่เข้าเข้าไงเข้า
นี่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 เปิด
พูดไม่เป็นภาษาคนแล้ว
เปิดสวิตช์นี่ไง กลับไปเราไปกันเถอะ
เออ
เข้ามาแล้วผมเคยเข้ามาก่อนหน้านี้ผมก็
สวัสดีครับคนที่เข้ามาดู
มันมีกี่ด่าน
ล้มอยู่คนหน้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
มันมีกี่ด่าน
Roblox แบบผีนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ผี
<coughs> ต้น
ผี
เอ้ยอย่าเดิน
ผีรถยนต์
โอ้
ก้าวสิ
นะลูกเอ้ย
<laughs> อย่าเดินก้าว ฉันต้องก้าว ดูรถเอา
เอาเอาเอา ดูรถหน่อยลูกโอ้ย
ต้องใจเย็นๆหน่อยครับต้องใจเย็นๆครับเอออย่างนี้แหละเออเห็นไหมง่ายๆปีนไม่
โหทุกคน เออ
อ๋อ
ได้เหรอ
อ๋อ
ปีนไม่ได้เหรอ
อ๋อ
เอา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 
โอ้
อ๋อ
ออน
อ๋อ
วาน
อ๋อ
ออน
อ๋อนอน
เอ้ย
เออลูกเออ
เออเออหลบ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 
อ๋อน
หลบหลบหลบโอ้ย
โอน
โตลงโต
โอนโห
โตดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลว้าว
ฝากด้วยครับ ฝากด้วยครับฝากด้วยครับฝากด้วยครับฝากฝากฝาก
ว้าว หน้ามืดหน้ามืด
ทำไม
หน้ามืด
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
เล่น
หน้ามืด
ฝากด้วยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อมีบางห้องที่เปิดได้นี่แล้วเดิน
ซ้ายขวา ซ้าย
หลบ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 เออหลบ
เราเดินกันมาโดยที่ไม่ดู
ซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
หลบหลบ หลบหลบหลบ
เฮ้ยทำไมมันมืดมันมืด
ขวาขวา ขวา ไม่ไม่ไอ้นั้น
เพราะว่า
ไม่มันหน้ามืดมัน
หน้ามืดหน้า
ไง
หน้ามืด
หน้ามืดเมื่อกี้ฉันเพิ่งพูดไป
โอ้โหใครโดนชนใครโดนชนเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ๊ยใครปามีใครปาโอ้
มันจะมีห้องที่ถูกอยู่อ่ะ
นัก นักสืบเกมมาบังฉัน
ไม่เปล่านะผมผมไม่ใช่คนผิด
สืบเกมบังฉัน
เฮ้ยเออ
ฉันกำลังเดินอยู่ แย่มากเออตายไปซะนักสืบตายไปซะ
อ้าว
ไม่ใช่ห้อง
ไม่ใช่ว่าเราต้องไปต่อเหรอ
มันมีห้องที่ถูกด้วยค่ะมันเปิดบางห้องเปิดได้บางห้องเปิดไม่ได้มันจะมีห้องที่สามารถขึ้นไปข้างบนได้อยู่อ่ะเพราะว่าผมเปิดแล้วมัน
อุ้ย
เอ๊ะมัน เปิดได้นี่
อุ้ยโอ้โหรวดเร็วอุ้ยขอพักก่อนได้ไหมอ้าว
ซิกแซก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 อืม
ขอพัก
ไม่ใช่ห้องนี้
โดนโซนไป
ใครตายต่อหน้าต่อตาผมเนี่ยเมื่อกี้
<coughs> นี่มันเปิดได้ทุกห้องนะคุณ
โอ้โหไม่ประตูห้องเปิดไม่ได้มันบอกว่ากำลังปิดนี่อ่ะฝั่ง
บางห้องเปิดได้ค่ะบางห้องเปิดได้บางห้อง
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เนี่ย
หวี
มันบอกตรงนี้ว่าเออห้ามเปิดประตูนะดูนี่ แต่ว่าผมเปิดไปก็เปิดไม่ได้
อ้าว ห้ามเปิดประตู
ห้ามเปิดประตูแต่เปิดไม่ได้ <coughs> ไปไปกันต่อ
ทำไมหน้าจอแดงวะทำไมหน้าจอแดงเหมือนแบบ เหมือนโดนช็อกเลยอ่ะ
<laughs> ใครโดนรถเฉียวเมื่อกี้
คุณนกแก้วเห็นเลยชัดเจนมาก
เหนื่อยละเริ่มเริ่มเหนื่อยละ
ต่อหน้า
มันล็อกอยู่โอเคเปิดไม่ได้ผมว่าต้องไปข้างหน้าเรื่อยๆอ่ะผมว่าต้องไปข้างหน้าเรื่อยๆไปไปไป
เฮ้ยมีเสียงกรี๊ดด้วยอ่ะ
ไอ้โย โอ้
เฮ้ย
คุณได้คือ
ผมคำนวณขนาดรถพลาดเลยเมื่อกี้
แดงแดงนี่คือ เมื่อกี้มันแดงเฉยจอแดงแดง
อ๋อ
ไม่เราเหนื่อยไงเราเหนื่อย
เออพออยู่เฉยๆแล้วแดงแป๊ด
เปิดไม่ได้
โอ้โหชิดขนาดนี้ไอ้สัตว์
ตรงนู้นปะเอ้ยใจเย็น
โอ้ย เล่นเกมเนี้ย
ๆอ้าวอ้าว
อ่า
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย เออหลบหลบเอ้ยเฮ้ยหลบ
นี่
อ๋อ
หลบ
มี
โอเค
โอ้โหเกือบแล้ว นี่มันตัวอะไรครับเนี่ย ผมผมไปเจอ
นี่มันคือตัว
ผมอ้าวโอ้โห
เอาไว้ว่าไง
ใครใครชนพระเนี่ยโอ้โหไม่ดีเลย
รู้จักบอกหลวงพี่มา
บาปหนา
เฮ้ยผมเจอนกฮูก
บิณฑบาตในอุโมงค์น่ะ
มีคนบาปหนา
ที่มันมองผมตลอดเวลา
โอ้โห
ไปต่อแล้วไปต่อ
โอ้โห วิ่งซิ่งซิ่งเสียว
เออ วิ่งไป วิ่งไปต่อไป
พระ พระพระพระตายพระบินเลยอะ
เออ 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 เรียบร้อย เปิดประตูนี้ เปิดไม่ได้
อ้าว
จะถึงอยู่แล้ว
เฉี่ยว ข้าโดนเฉี่ยว
เออ วิ่ง วิ่ง
อ้า
วิ่ง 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 วิ่งเปิดได้แล้ว
โดนเฉี่ยวแล้วก็
เข้าไปเลย
เหยียบ
เออ
เออแล้วผมก็โดนรถเหยียบเออ
ใครวะ ใครใครคือผู้กอบกู้เมื่อกี้
ผมเปิดได้แล้ว เปิดได้แล้ว เปิดได้แล้ว
<laughs> เออ โดนเฉี่ยว
คุณได้รับ achievement
เอ้า ยังต้องดำเนินการต่อ
อ่ะแค่นี้เหรอ
อะ
อ้าวแค่นี้เหรอ
หมดฮะ หมด หมดแล้วเหรอ?
เกมนี้ไม่สามารถทำ ทำได้หากไม่มี หากไม่มีอะไร โอ้โห
แค่นี้เหรอโอ้โหแม่งเอ้ย
end credit ขึ้นนะคะ
พี่ ครับ ไอ้เครดิต
ว้าวเลย